ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านด่างสวรรค์เนาะเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีทาง เอฟ ซี บ่าวแอเนาะโทรบอกบ่าวแอว่าอยากให้บ่าวแอนี่มา ทำคลิปไป ตามหาญาติพี่น้องเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นก็ห่างหายกันไปหลายปีแล้วเนาะ เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อ ไอ้ข่าวคราวกันเลยเนาะก็มื้อนี้ก็บ่แอก็ได้เดินทางมาหาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ เดี๋ยวบ่แอสิพาไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ว่าเรื่องราวของเพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่หรือจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
เจ้าขึ้นมาโลด
<laughs> โดยโดยโดย
เอาสบายด
สบายดีสบายีดีแม่สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี อืมอ้าว
โดยโดยโดยแม่แม่ชื่อจังใดเนาะเนี่ย
แม่ดวนอันนี้หัน
อันนี้แม่ด่วนเนาะ
เออ
อ่าอัน
เออ
เท่าแล้วนี่เบะหง
แม่หง
ไปหงเนาะอายุเท่าใดเบะ
อันนี้ลูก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 สาวกก
ร้อยป่ายแล้วนี่
ลูกสาวกกนี่ล่ะนี่
อายุร้อยเท่าใดเนี่ย
เออ
ร้อยสิบร้อยเช้าล่ะ
เออ
เจ้าไอ้ใด
เออ
เอออยู่ดีมีแฮงเนาะเจ้าได้ใช่แม่อายุเท่าใดเจ้า
โยหมู่
เจ็ดสิบป่ายเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลายเนาะ
ลูกกกลูก
สอง
อืม
กกแม่นี่
อืม
แม่หงพ่อหง
คือ เป็นจังไดคือว่าอยากให้ข้อยนี่มาทำคลิปไอ้ ตามหาลูกชายบ่
เอ้ย
เอ้ยลูกชายก็ไปว่าแต่
ลูกชายเพิ่นชื่อหยังน่ะ
โยบุญนา
ชื่อท้าวบุญหนาเนาะ
เออถ้าบุญนาไปตั้งนานแล้วชาวสามสิบกว่าปีละ
นี่นะ เมียเอ้ย เอ้ยหงสากับบุญนา
เออ หงสาบุญหนาเนาะ
อืม
อืม
แล้วอ้ายบุญหนานะเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศบ่
เออ
อเมริกา
นี่กะ
ไปอยู่อเมริกาเนาะ
เออจัก
อืมก็บ่ได้ติดต่อกันจักปีเลยเนี่ย
ตาย บ่จักตายจักยังแล้ว
เออ
บูจักข่าวเลย
โดยโดยโดย กับบ่มีรูปมีรอยเพิ่นเลยบ่มีบ่รูปเพิ่น
บ่ม
บ่มีแหละตะกี้แล้วเพิ่นเอาเอาเมียอยู่ใจก็
ีหู จักเอาเมียอยู่ทักแขกเมีย
เอาเมียอยู่ บ่อยู่
เออ
กระต่าย
จะแค่กับเมียตายอยู่พระของอยู่พระคอนี่
อืม
แล้วพาจะไปมาแล้วลูกสองคนพาลูกไปขึ้นเหนือพุ่นละ
เออ ไปไปอยู่อเมริกาเลยบ่
เออไปไม่กา
กะ
เอ
เลยบ่ได้
เลยแล้วก็
อ
ข้าว
ตังกี้ก็ ข้าวข้าวอยู่
อืมได้อยู่เงินวางเพิ่นอยู่ละครวางนี่
อืม ได้
เมียเพิ่น
เออ
ก็เล็กน้อยนะตังกี้เช้ากว่าปีแล้วยังไม่เห็นฮะ
อืม ตะกี้
อืมบัดทีนี้เมียเมียเพิ่นเป็นคนบ้านใดซะ
ไม่ ทักแขก
คนท่าแขกเนาะ
มันจะแค่
อืม
คือตอนนี้ก็คือเพิ่นย้ายไปอยู่อเมริกาเลยเนาะ
อืม
เมียก็ตาย
อืม
เมียเมียตายแล้วเจี๊ยบ
ไปแล้วลูก
เมียเมียก็ตายเนาะ
ลูกเราได้สองคนลูกฮะ
คือตอนนี้ฮะเพิ่นพาลูกพาเมียไป เอ๊ย พาลูก
พาลูกไปอยู่พุ่น
อยู่อเมริกาเนาะ
เออเออ
เออ แล้วก็บ่ได้ส่งข่าวมาหา
บ่ได้
หาแม่
บ่
ส่งข้าว
เลยเนาะ
บ่บ่
เลย
เออ แต่ก็บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นยังมีชีวิตบ่หรือว่าจั่งใด
เออ ข้าว
เออ
เนาะ
เออ
เออ
ก็แค่
เจ้านั่นนั้นล่ะ
อื ม
โดยบริจักเลยมีชีวิตชีวาบริข้าวข้าวแนวใดเลย
ประมาณอายุเพิ่นประมาณเท่าใดพ่อแม่
โย
เจ้าก็เจ้าก็เอื้อยกกบ่
เพิ่น
เอื้อยกกก็เจียงเจ็ดสิบปลายแล้ว
เออเอ้ยกุ๊ก
มีแล้วหกสิบ
เนาะ เออ
ห้าสิบหกสิบห้าสิบปลาย
เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ
เมื่อไหร่
บาบุญหนาฮะ
โอ้มันจะกว่ากับจัก
อืม
บ่เอ้ยก็ยังเจ็ดสิบ
บ่เนาะ
แม่นน่าจะประมาณหกสิบปลายเนาะ
ปลาย อืม
อืม ก็พากันอยู่สอง
เดี๋ยวสองนี่ละ
สองคนนี้เนาะ เออ
สองคนนี่ละคำลูกเต้าก็อยู่ไกล
เออ
อยู่เฮือนเขาแล้วเฮือนไผ่ชานมัน
อืมๆ เฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งใดจ้ะซุมื้อนี้ซะ
โย
ลูกหลานเอามา
จักว่ากินหั่น
ให้ลูกหลานนะ
เออ
ลูกหลานป้อนอะไรกินเฮือนไกลเฮือนเคียงล่ะซื้อกินแน่พอได้กินเล็กน้อยนี่ล่ะ
อืมๆๆ
ปู่ป้ากันเขากันอยู่เฮือนเขา
เขาลูกมาช่วงให้กิน
เออ แต่ว่าเรื่อง เรื่องการติดต่อก็เพิ่นติดต่อได้จักปีแล้วนี่ จั่งว่า แล้วเพิ่นที่หายไปเลยนี่
เช้ากว่าแล้วนะ
เออ
ซาวกว่าปีแล้วเนาะ
แต่แต่เพิ่นหนีไป
เออ
อื
พุ่นน่ะ
ม
ไม่มาจากเถือไปแล้วก็แต่ที่โตได้ก็หึงแหละ
ว่างเพิ่นอยู่ในละครจิ
อืม
อยู่ไหน
โทรหาเมียเนาะว่างว่างเพิ่นเอาเมีย
โอ้ยแต่ข้ามบ่มีโทรศัพท์
เออเออ
เออ
ไปโทรอยู่แต่พักพุ่นล่ะได้โทรดำเถือนี่ล่ะ
โทรมาหาหั้นใด
อืม
เออเดี๋ยวนี้มันก็สมอยล่ะ
อืม
แล้วก็เมียเพิ่นตายแล้วไปเจ๊กแล้ว
อื
บ่จักข้าวจักข้าวแล้ว
ม
ลูกสอง
อืม
พ่อก็ตายแล้วพ่อเฒ่าก็ได้หลาย
คนก็
อืม
ปีแล้ว
ก็เลยอยากให้รู้ข่าวว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่อะเนาะ
เอ อยังชีวิตอยู่บ่มีชีวิตชีวาอยู่บ่น้องนี่หรือแนวใด
เออ อืม ก็ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตก็ให้ติดต่อมาหาบ่าวแอได้เลยเนาะ เพราะว่าก็บ่าวแอสิทีม เอ่อ มี Facebook Facebook บ่าวแอไชยบุรี แล้วก็มี LINE ไอ ดี ของบ่าวแอเนาะ อยู่ใต้วิดีโอนี่แหละเนาะ ถ้าอ้ายเพิ่นได้เห็นได้ ที่ว่าแม่และเอื้อยเพิ่นถามข่าวเนาะว่าเพิ่นอยากรู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่เนาะแม่เนาะ อืม
เออก็แนวนั้นล่ะ
แม่นๆก็ให้ติดต่อหาบ่าวแอได้เลยเด้อเพราะว่า
เออคันว่าเพิ่นยังเป็นคนเป็นนั่นกันจะให้ช่วยแม่นี่แล้วมันทุกข์มันยากเนี่ย
เนาะ <chuckles>
อยากยับเพื่อนเข้าไปอีกอยากมาหั่งมันยันตะพังแน่
อืม ตะพังเจื้อนบ่
ตะพังเจือนนั่นละ
เออ คือเพิ่นอยู่ก็อยู่แคมป์เซเนาะแม่เนาะ
อยู่แคมเจว่าพื้นแม่นี่มันชวนอยากออกไปอยู่แต่พ้นบัดแล้วบ่ไป
อื ม เออเป็น
อยากอยู่ในนี้
เป็นหยังคือบ่ออกไปอยู่นอกพู้นน่ะ
โย มันบ้านเกิดอยู่ในนี้
เออ ก็เลย ก็เลยอยากอยู่นี่เนาะ
ไกลน้ำไกลในทางใช้
อื
เลยไกลน้ำเราเอา
ม
น้ำมัน
บัดทีนี้ถ้าน้ำท่วมน้ำหยังนี่ท่วมเลยบ่เนี่ย
เออน้ำท่วมแล้วไป
เดี๋ยวท่วมแล้ว
ท่วม
ท่วมแล้วก็ไปแล้วอย่าบัดน้ำแห้งมาเข้ามา
อืมไปอยู่ อยู่ลูกกำลัน
เออ
อืมหาอยู่น้ำเฮือนเขามัน
อยู่ลูกชาวนี่
อืม เสียดายเนาะบ่มีรูปเพิ่นเนาะ
นั่นละ
บ่มีรูปเพิ่นเนาะอ๋อจะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แหวะเขาหู นั่นล่ะ
แต่ก็ญาติพี่น้องทางอื่นก็บ่เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาเลยบ่
หืม
คือบ่มีไผติดต่อเพิ่นได้เลยเนาะ
เนาะ
บ่ไผบ่ติดต่อได้เลย
อืม
เอ้ยว่าว่าพังเบิ่งคันบ่นั้นล่ะอยากแจ้เข้าหามันหังยังบ่มีเจ้าแนวใจเจ้าว่าตายแล้วก็บ่จัก
เออ เนาะ
จักแล้ว
คือคือตอนนี้แม่และเอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นอยากรู้เนาะว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่คันถ้าคันถ้าบ่มีชีวิตก็เพิ่นจะเฮ็ดบุญหาเนาะ
อืม เออเว้นเข้าเว้นผังให้
อา แม่นๆเพิ่นก็หายเงียบไปตั้งซาวกว่าปีแล้วเนาะ
เออ เออ เออชาวปลายปีแล้วหายเงียบไปฮะ
อืม อืม ก็ฝากถึงอ้ายบุญหนาเด้อถ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ติดต่อมาหาบ่าวแอเนาะแล้วก็คือแม่และเอื้อยเพิ่นยังยังรอท่าอยู่เนาะคืออยากรู้ข่าวข่าวคราวเนาะว่าเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่เนาะ อืม ก็เพิ่นก็อาศัยอยู่กับ แม่และเอื้อยเนาะ
อืม
<chuckles> โอ้แม่ก็อายุร้อยปลายเนาะ
ร้อยปลายแล้ว
เออกับลูกสาวนี่
เอ อ
ลูกชาวกุ๊ก
ลูกสาวกกเนาะ
ลูกสาวโกก
แม่หกแม่หง
บัดอ้ายบุญหนาได้ผู้ที่เท่าใดผู้ที่สองบ่
ผู้ที่ สองผู้ที่สองที่สามไหน
อืม
อ้ายบุญหนานามนามสกุลเพิ่นจั่งใดแม่
โยเป่าสิหาจักเนี้ยตั้งกี้ก็ได้ซื้อพอดปู่ฮะ
นามสกุลมีบ่
เป้าชาจัก
มีแล้วเป่าสิหาจัก
เออบ่าวบุญหนาเป้าสีหาจักร
เออ
ผู้ละเป้าชี
เป้าบ่
อืม
เป็น
เป้าบ่เป้าสีหาจักรเนาะ
เป่าเป่าสิหาจัก
เออ
นามสกุลเพิ่นน่ะต่างคราวนั้น
อืม
เพิ่นก็เฮียนจบมเจ็ดได้ไปได้เฮียนได้
เออไปอยู่พุ่นเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มหกตั้งกี้บ่มีมเจ็ดม
ไอ้ลูก
อื
หกจบ
ม
แล้วก็ไปอยู่ตาแค่แล้วก็ไปไป
แม่นๆๆๆ
อืม
เมียเมียตายแล้วก็โย
อืมๆๆ
แล้วก็ใบข้าวและข้าวแนวใดแล้วหา
อยู่ อยู่ละพอเนาะ
อืม
พ่อหาแม่ เฮ็ดแม่อยู่นี่ล่ะ
แต่พ่อแต่พ่อน่ะก็เสียแล้วเนาะ ยังยังเหลือแต่แม่เนาะเออแม่และเอื้อย
เออเสีย เอื้อนี้กับผัวเสีย
เออ
ก็หึงน่ะได้เช้ากว่าเลยได้
เจ้าอันใด
เออแห่งนำอันนี้นำหลัง
<chuckles>
<laughs>
เออ
เสียข้อลูกคือ
อื
อืมลูกเขยเสียก่อน
ม โดยโดยโดย บัดทีนี้ซุเจ้าก็กินอยู่ก็อยู่กันสอง สองเฒ่านี่แหละ
เดี๋ยวกินช่องเท่านี้ละกินเพียงมีแนวกินก็
อ๋อ เออ
ลูกลูกหลานมาช่วยกินแบบนี้
กิน กินไปฮะนะ
อืม
ผักหญ้ามันปลูกกินน้ำเฮือนน้ำชานบ่นี่ล่ะ
เออ โดยโดยโดย
ได้น้ำขึ้นมาละปลูก
อืม ก็ยังดีว่ามันใกล้แคมป์เซเนาะบัด
เออไก่แยมเทเลี้ยงไก่เลี้ยงมันล้างกินเนาะหิวหลายปลาข้าไก่กิน
เออ อ๋อ ก็ยังดีอยู่เนาะ เป็ดเป็ดไก่เจ้าว่าในตารางอะนะ
เออ เยอะ
หลายเนาะ <chuckles> อืม
เห็นอะไรฉันเนาะกับหาป่าก็หาบุเป็น
อืม ได้แต่กินผักหญ้านี่แหละเนาะ
กิน เอาแต่พักหญ้าแล้วกิน
อืม อืมๆๆโอ้แต่เสียดายเสียดายแต่บ่มีรูปเพิ่นเนาะ
อยู่ไปนี่แล้วชาม
ถ้ามีรูปเพิ่นก็จักว่ายังไคแน่เนาะ
อืม อื
พอ พอจะได้อันนั้นแหน่
ม นี่แหละบ่ได้หูเพิ่นเท่านั้นล่ะ
อืม อืมๆๆ
ไม่รู้แล้วมัน ไม่ได้รู้
อืมๆ
ไม่รู้ก็ใช้ใช้คนสติเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นก็ไปถ่ายเพิ่น
แต่เก่าแต่เก่ามันก็บ่ ยังบ่ทันมีโทรศัพท์ปานใดเนาะ
บ่มีได้
อืม
นี่แล้ว
บ่ได้มีแหละไปโทรแล้วโทรก็ไปโทรอยู่ธาตุพนมนี่เราไปเถอะนึงแต่ข้าวเรายัง
เออ
เพิ่นก็ฮับอยู่
นุ่ม
เออ
อืมโทรหา
โทรหาเพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่นล่ะ
อืมๆๆ
เมียเพิ่นก็จะไปเมียเพิ่นตายอีกเอาสะแพะว่า
อืม
อืมลอยความน้ำความในตั้งจี
ลักไป
ลักไปหั้นใด
ลักไป
ลอยความ
ลอยความนำของนี้
เออ
เออ
เออ ข้ามไปอยู่ไทยแล้วไปอยู่อันนั้นเลยบ่
เออไปเลย
เออ
ไปต่างประเทศเลยบ่บัดนี้
ล่ะ
เออไปเลย
ไปเลย
เออบ่แม่นเลาอยู่ไทยบ่จัก
หืม
ก็อยู่ลาวหันละมันจะความไปแล้วลักไปลักเราเนี่ยความเมืองไทย
เออ
อืม
ลูกค่ะรอความสองคนความของ
อา <chuckles> เออ
นั่นแล้วก็ไปโทรก็ตอบอยู่เพิ่นเอาเมียแล้วก็เว้าอยู่เขาก็พักไว้ในก็สองสามเทื่อเนาะแล้ว
อืม
อืมตั้งกี้
อยู่กับ
ตั้งตั้งแต่เมีย
ตะกี้
เมียยัง
เมียยังอยู่เนาะเออ
เมียยังบัดนี้เมียตายลูกชน
รถชน
พอไปจุดแตะพอ
อืม โอ้ลมแรงนี่เนาะ
ไปเลย
ลมแห้งแล้วแล้วนี้เราลูกเอ้ยปึงปังปึงปังอยู่เนี่ยนะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
จะเงี้ยหลานหลานอยู่เนี่ยนั่นล่ะ
<chuckles> ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ลูกก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ ถ้าได้ข่าวได้ข่าว ถ้าเพิ่นติดต่อมาก็ลูกก็สิได้มาหา สิมาบอกข่าวเนาะ
เออ
โดยโดย
อืม
โดยโดย
โดย
โดยๆ
อืม
สาธุแล้ว
ๆ ก็ขอให้แม่แม่และเอื้อยเพิ่นเนาะ
สาธุล่ะ
ให้เจอบ่าวบุญนาเนาะ
อืม
โดยโดยโดย
อืม ก็อายุ อายุเพิ่นก็ประมาณหกสิบปลายเนาะ
อืม อืม
เออประเมินนี่ล่ะ
ที่เพิ่นไปอยู่ อายุ ไปอยู่อเมริกาเนาะ ก็นานแล้วเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหาแม่แล้วก็เอื้อยเนาะ คือทางนี้อะเป็นห่วงเนาะ ว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่หรือจั่งใดเนาะ
เว้ยเป็นห่วง อืม
อืม ก็โอเคเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวลูกกลับก่อนเด้อแม่เด้อโดยสบายดีสบายดี
โดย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 
โดย
สบายดี
สบายดี
โดย
โดยสบาย
อ่ะสาธุ
ๆๆ ๆโดย โดย
รวยจะลูก
ให้ร่ำให้รวยเด้
อยู่ดี
ส
อ
ไม่แห้ง
าธุ
อืม
ในเบื้องพ่อเบื้องแม่เด้อลูกเอ้ยอ้าวจ้า
โดยๆๆ ๆโดย โดย ๆ
ให้ค้ำให้คูณอยู่ดี ช่างอะไรก็ลูกบุกอะไรให้คว้างให้มันได้ให้มีเออเจ็บจะได้ไข้จะมีให้จุดีมีแห้งมันเยอะมันยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกเอ้ย
สาธุเนาะโดยโดยโดย
อ่า
<laughs> ก็ตอนนี้บ่แอก็สิพาเบิ่งเฮือนซานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นอยู่อาศัยอยู่กับเอื้อย
เอาเลือดไป
อ่าแล้วก็เพิ่นปลูกปลูกผักปลูกหยังเนาะ
นี้
อาศัยกินก็เลี้ยงแม่เนาะก็ ฝากถึงบ่าวบุญหนาเนาะถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ ให้ติดต่อหาบ่าวแอเนาะคือเอื้อยและแม่เพิ่นก็คือยังรอท่าอยู่ตอนนี้เนาะ คือเพิ่นเพิ่นอยากรู้ว่าเพิ่น ยังมีชีวิตบ่หั้นนะเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นหยัง
จะเที่ยวน้องคันน้องพอได้ก็ได้
อืม ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากเราได้ สอบถามเรื่องราวของเพิ่นนั่นก็คือลูกชายเพิ่นเนาะไป ทีแรกอะไปเอาเมียอยู่ท่าแขกเนาะแขวงคำม่วนนี่แหละก็มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไอ้ นครพนมเนาะแล้วก็เพิ่นก็หลังจากเมียเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วก็ เพิ่นก็ได้ ลักความไปฝั่งไทยเนาะแล้วก็ พาลูกสองคนไปอยู่อเมริกาเนาะก็คือตอนนี้ก็ทางครอบครัวเพิ่นน่ะยังเป็นห่วงเพิ่นว่าเพิ่นไปหลายปีเนาะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วบ่ได้ติดต่อหากันเนาะก็คือทางแม่และเอื้อยเพิ่นน่ะ ก็อยากรู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่แล้วก็ คือเรื่องพ่อหั้นได้เสียชีวิตแล้วเนาะพ่อเพิ่นก็ได้ก็ยังเหลือแต่แม่กับเอื้อยแล้วก็ยังเพิ่นก็เลยว่าอยากรู้ข่าวคราวบ่าวบุญหนาเนาะ ก็ถ้าเจ้าเห็นคลิปนี้ก็ให้เจ้าติดต่อหาบ่าวแอเลยเนาะเพราะว่าบ่าวแอก็ได้ มา สัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นแล้วเนาะคือเพิ่นก็โทรหาบ่าวแอให้บ่าวแอมาช่วยเหลือแหน่เนาะคือเพิ่นอยากรู้ข่าวคราวเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวแอก็สิได้ เดินทางกลับแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ก่อนอื่นก็บ่าวแอก็สิพาเบิ่งวิวไอ้บ่อนเพิ่นอยู่เนาะ มันก็สวยงามอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันเป็นไอ้ อันนี้เซน้ำเซบังไฟเนาะ เป็นเซบังไฟ งามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือไอ้ ช่วงหน้าฝนเนาะคือน้ำน้ำมันสิท่วมเลยนี่ น้ำมันสิท่วมเรือนเพิ่นเนาะ ก็เรือนเพิ่นก็อยู่ในแคมป์เซเลยคืออั่น ตะพังคือฝั่งเซเนี่ยเพราะว่าบ่อน บ่อนเพิ่นอยู่นี่มันมันก็ คือแบบดินมัน มันเจื่อนเนาะมันเจื่อนลงแล้วก็ เพิ่นก็ย้านแหน่เพราะว่าย้านดินมันเจื่อนตะพังมันเจื่อนเข้า ก็ยังเหลือ ประมาณสามเมตรกว่าเนาะจากเรือนเพิ่นอยู่ไอ้แคมป์เซเนาะ ก็บ่อนเพิ่นอยู่ก็ วิวดีเนาะธรรมชาติดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อาศัยน้ำ น้ำเซนี่แหละเนาะเป็น น้ำใช้น้ำจ่ายเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ